เอางี้รู้ละ
แบ่งฝั่งอ่ะแมตช์นี้แล้วกันแบ่งฝั่งก็คือตรงกลางเป็นเส้นเห็นปะอุ้มศพแล้วก็ไว้เนี่ยไว้ตรงเนี้ยถ้าไว้ในช่องเนี้ยจะห้ามขโมย
ถ้าไว้ในช่องตรงเนี้ยห้ามขโมยออกไปแล้วแค่นั้นเข้าใจปะ
แค่บอกค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่
ทีมแบบว่าควักไม้ควักมีดไหมล่ะแม่
ลุกนั่งดีกว่า
นั่งมันดูยากควักไม้ควักมีดดีกว่า
เล่นด้วย
โบราณหยิบเลยก็ได้
นับคนก่อน
มีไม้อ่ะ
มีทุกคนแหละ
ฟังนะกติกา รอบนี้เดี๋ยวแบ่ง คือตรงครึ่งตรงกลางนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ตีกันในช่องเนี่ยในช่องเล็กๆเนี่ยในช่องแถวแถวเนี้ยแล้วก็ใครฝั่งนี้เอาศพกักไว้ในช่องนี้ช่องพวกเนี้ยก็คือห้ามขโมยออกห้ามชุบแล้วถ้าอยู่ในช่องนี้ห้ามชุบเลยแต่ถ้าอยู่ในโซนนี้ยังชุบได้แย่งศพอะไรได้หมดแล้วก็ฝั่งนู้นก็คือเส้นเหมือนกันตรงเบิกรถนะแล้วก็
เข้าขาดีสุดแล้ว
โบราณอันนี้เพิ่มเงินรางวัลหน่อยไหมสัก
ได้
เมื่อกี้7 1.5 ล้านอันนี้1.5 ล้านแบ่งกันในทีม
ได้
ว้าวแล้วทีมอยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยว
อาวุธด้วยอาวุธอะไร
35งานบ้านได้แม่
เดี๋ยวส่งคนไปงัดพอเดี๋ยวกูไปงัดเองกูต้องถ่ายทอดว่ะไม่เป็นไรช่างมันเถอะถ้าไม่ทันก็
ไอคิงไปงัดพี่ไอคิงเดี๋ยวคิงไปงัดพี่เดี๋ยวคิงไปงัดพี่
งั้นมันเอางัดของเข้าตัวมา
เอาไง
จะรันพี่ไปตายหน่อยมั้ยโอ้ยหยอกพี่หายไปแล้วหลายวันไปไหนมา
35หรอ
เขาไปไหนก็เรื่องของเขาปะ
เดี๋ยวว่ารอก่อนรองานบ้านเสร็จก่อนค่อยเริ่มกิจกรรมไปละจบ
อ่ะรองานบ้านก็ได้
อีก4 นาที
แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวแบ่งกลุ่มไว้ก่อนดีกว่าแบ่งกลุ่มไว้ก่อนนะ แบ่งกลุ่มเป็นการอะไรดี
มาต้องนับคนก่อน
นับคนก่อนมาตอนนี้มีกี่คนคนที่จะร่วมเล่นกิจกรรมไปยืนตรงกองเลือดตรงนู้นหน่อย จับกลุ่มห้าหน่อย
ทับปิดเลือดไว้อ่ะ
เนี่ยตรงที่เขาวิ่งกันไปอ่ะไปยืน
จับกลุ่มห้าก็ได้จับกลุ่มห้าก็ได้ง่ายๆเป็นไงเป็นไง
ๆจับกลุ่มห้าหน่อย
จับกลุ่มห้าก
ลุ่มห้าเป็นไงอีวินมานี่
เล่นดีกว่าวะ
มาเลยนะอ่ะห้า
มาถึงก็กวนตีนนะหยอกพี่
12
คนบอกมายูมึงจะเล่นกับเขาไหมอีวินจะเล่นกับเขาไหมแล้วแต่ไอ้ใครเนี่ยซันจิเหรอ
มี17
เล่นแต่ขี้เกียจ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
เพิ่มตู้อ่ะ
17หารไม่ลงปะ
พี่แจงทำไม Everton อ่ะ
อีมายูเข้าไปสิ
รอให้แม่
นั้นอีตอมงัดบ้านค่ะจบ
เพิ่มตู้
โอเค
มาไม่ได้เล่นเกมว่ะ
ฝั่งละเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้มีเท่าไหร่
10มี16
16คนทีมละ8ใช่ปะทีละ8เงินรางวัล150,000ไปหารกันเองไอ้1.5 ล้านอ่ะมา
ดูเลย
เราจะแยกเล่นทีมโดยการอะไรดีโบราณ เราจะจัดทีมโดยการอะไรดีโบราณ
แล้วแต่เจ๊ชอนเลย
ไอ้บังโดนวงเหลือง
มารวมกลุ่มกันแล้วลุกนั่งมาเร็วรวมกลุ่มกันเป็นก้อนเดี๋ยวมันแอบเตรียมกันในวงรวมเป็นก้อนอ่ะ
คิงขอก้อนหน่อยคิงเอ้ย คิงพี่แย่ว่ะคิง
เตรียมตัวท่านนี่นับ1 2 3แล้วก็ลุกคนลุกแล้วหรือจะนั่งเลือกอะไรนะ ถ้าเกิดลุกเดินมาฝั่งนี้ถ้าเกิดนั่งเดินไปฝั่งนู้น อ่ะเตรียมตัว1 2 3อ่ะนะนั่งออกนั่งออกไป
จิมมี่มา
ครบยัง
เบอร์
ขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่ง
ไอ้คิงเอากล่องชุบมาด้วยคิงไอ้คิงกล่องชุบมาด้วย
ขาดหนึ่งในกลุ่มนี้มีใครจะไป
มาตั้งเลขไว้แล้วก็นับไปโดนใครก็เอาออกมาเลยจบ
ไปโดนใครยังไงวะ
ไม่แต่ว่ามาตั้งไว้เลข15แล้วมาก็นับคนอ่ะถ้า15โดนใครมานับในใจเลย
นี่
เรียงแถวเรียงแถวแล้วนับเลข ใครนับตรงเลข
อะไรอ่ะเรามา
ใครนับตรงเลข
ด้วยอุ้มศพ
21ไปอยู่ทีมโน้น
ไม่รู้ว่ากูชุบอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเราปาระเบิดไฟ
นั้นเราบุกไปเลยจบ
ยังไง
อ่ะมาได้ลงตัว
เราปาระเบิดไฟรัวๆแค่นั้นแหละ
พี่ริวเทค
เราโดน
มึง
แล้ว
ยังไงล่ะ
ฝั่งนู้นตัวตึง
อ่ะได้ทีมแล้วนะคะได้ทีมแล้วมา
เร็วๆอุ้มเร็วๆเลยพี่
มาเร็ว
ฝืนวิ่งกลับมาให้ได้อะเท่ากับตัดคนได้หนึ่งคน
เนี่ยรอบนี้
ไม่ถ้ามาวางในวงเนี้ยมันจะเลาะมันเขาจะชุบไม่ได้แล้วไงเนี่ยถ้าวางตรงเนี้ย
ฝั่งนู้นแครี่หมดเลย
ตีแล้วมามัน
จะช่วยกันดูนะถ้าเกิด
ไม่
เข้ากรอบแล้วเราก็ห้ามชุบห้ามแย่งนะ
เราเอามาเนี่ยเราเอามา
เตรียมตัวจะเริ่มแล้วนะ
แป๊บนึง
เอาระเบิดไฟป่าเลย
มันชุบได้
ฝั่งนู้นก็ไว้ตรงเบิกรถไง
มาชุบได้ไหมมาชุบได้ไหม
มุมลอยนะ
ชุบได้ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในกรอบ
ชุบในกรอบใช่ไหม
อยู่ในวงเราอยู่ในวง
ฝั่งเขามุมร้อยนะพี่
หมายถึงว่าพวกเราอะชุบได้ถ้าศพเขายังไม่ได้เอาศพเราเข้าไปอยู่ในกรอบเนี้ย
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดใส่
พวกเขาถอดเสื้อเหรอ
ฝั่งนู้นถอดเสื้อเลยฝั่งนู้นถอดเสื้อเลย
ได้ไหมมึง
มาถอดมึงมาถอด
ฝั่งนี้ผู้หญิงเยอะ
ได้มั้งได้แหละ
มีผู้หญิงเยอะ หญิงคุยกันเลยทั้งนั้น
เดี๋ยวมึงเจอเลยอีวาริวอีสัตว์
หญิงแท้ค่ะหญิงควาย
อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวเกรงใจหมอเขาเลยเตรียมตัวเล่นไอ้นั่นถอดเสื้อแล้วเริ่มได้เลยเร็วมา
เอามากักด้านหลังนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงจะชอนแป๊บนึง อีกแล้วแป๊บนึงกำลังเดือดเดี๋ยวเดินแป๊บเลย
เร็ว
เห็นกองนั้นไหม
แบบแซ่บๆเลยนะก้า
มึงปาระเบิดไฟไปกลางวงเลยเดี๋ยววิ่งไปต่อยเลย ตี
อุ้มนะ
มาปาระเบิดอะไรได้ไหม
ได้เล่นได้ทุกอย่างเลยอาวุธเอ้ยไม่เว้นปืน เริ่มเลย
ไป
ศพเข้าไปอยู่โซนกักแล้วห้ามดึงแล้วนะ
อุ้ยชิบหาย
ตาย
ชุบได้นะถ้าเกิดศพยังไม่ได้โดนดึงเข้าไปเก็บอ่ะ
กระโดดดึงศพเก็บหน่อยพี่
สูสี
ตายจะตาย
อากา
ไม่ได้แล้ว เก็บแล้วตรงนั้นน่ะ ตกไปเก็บตรงนั้นแล้วชุบไม่ได้แล้ว
สวยปะ
เหลือหนึ่งคนเหลือหนึ่งคน
พี่โบราณไปไป แป๊บนึงแป๊บนึงมึงรอแป๊บ
มีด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  มีดมีด
เฮ้ย
เฮ้ย
หมดนะ
เขาชุบได้เหรอ
ไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นมันชุบไม่ได้แล้ว
ชุบไม่ได้แล้ว
อะไรวะนะ
ชุบไม่ได้แล้ว
ชุบได้
ไม่ได้
ชุบไม่ได้นะ มันชุบไม่ได้แล้วในกรอบอ่ะ
อย่างงั้นไอเลนออกไงไอเลน
ตามมาเล่น
โอเคจบ อ่ะ โบราณทีมใส่เสื้อได้เงิน โอนให้ใคร
ให้หมอให้หมอ
เรียกหมอมาได้เลยค่ะ